สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า เมื่อคนเก่ากลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่จะดีไหมนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้นะก็ มีคนขอบีเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นบีก็จะทำให้ฟังกันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่า เป็นพลังงานโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ บีอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไพ่ออกมาแบบไหน บีอ่านแบบนั้นนะ ดีอ่านตามดีนะคะ ไม่ดีอ่านตามไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เปิดใจกว้างๆนะคะ สบายๆนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะคะ รับไปแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วมันไม่ดีต่อใจนะคะ คุณก็ไม่ต้องเก็บกลับไปนะ เพราะว่ามันเป็นดวงของหลายๆคนรวมกันอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงของคุณเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะ แต่ถ้าหากว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่ตรงกับคุณทั้งหมดเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นดวงของคุณโดยเฉพาะเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ พลังงานทุกอย่างสลับกันได้หมดเลยนะคะ ฝั่งคุณเป็นเขาก็ได้ ฝั่งเขาเป็นคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องราวตรงนะคะ ราศีไม่ตรงก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะนะ ถ้าอยากได้รับพลังงานดีๆก็รับไปแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขนะคะ โอเค เรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะพลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะ ใบแรกนะคะ 1 ดาบกลับหัวนะ 8 ถ้วยนะคะ แล้วก็ 8 เหรียญ เหมือนกับว่าในช่วงนี้นะคะ คุณกำลัง หันหลังนะคะ ให้กับบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณก็พยายามทำมานานแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันถึงทางตันนะ รู้สึกว่ามันไม่มีความสม่ำเสมอเลยนะคะ น่าจะเกี่ยวในเรื่องของการงานการเงินของคุณนะคะ เหมือนกับคุณเองนะคะ พยายามทำงานนี้มากๆเลยนะคะ แต่อยู่ๆนะคะ ทุกอย่างในเรื่องของการงานมันก็แปรเปลี่ยนไปนะคะ เคยได้เงินมาแบบสม่ำเสมอนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามันติดขัด แล้วในตอนนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายนะคะ อยากจะย้ายที่อยู่เพื่อที่จะไปหางานใหม่ๆอะไรแบบนี้ค่ะ หาโอกาสใหม่ๆที่มันจะสามารถก้าวหน้าได้มากกว่านี้นะคะ บีมองว่าช่วงนี้นะคุณกำลังตัดสินใจ บางคนตัดสินใจแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่คุณก็เสียใจนะกับการตัดสินใจเพราะว่างานเก่าที่คุณทำอะหรือสถานที่เก่าที่คุณอยู่อะค่ะ คุณก็รู้สึกว่าผูกพันมานานนะคะ ก็ไม่อยากที่จะหันหลังให้กับตรงนี้หรอก แต่ก็ต้องการอนาคตในชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณก็รู้สึกว่าตัดสินใจแบบนี้น่ะมันถูกแล้วหรือยังนะคะ บีว่าตอนนี้คุณมีความ รู้สึกประมาณนี้นะคะแล้วไปดูซิว่าฝั่งเขาล่ะเป็นแบบไหนนะ The Lover นะคะ 6 ไม้ ทำไมฝั่งเขากับฝั่งคุณน่ะ พลังงานเหมือนกันเลยนะ เป็นพลังงานของคนที่ในตอนนี้นะคะ ฝั่งของเขานะ ก็ต้องการที่จะไปแสวงหาโอกาสใหม่ๆให้กับอนาคตของตัวเองเหมือนกันนะคะ เขายอมแพ้กับบางสิ่งบางอย่างที่เขาพยายามมานานเหมือนกันนะ เหมือนกันกับคุณเลยค่ะ นะ เหมือนกับเป็นพลังงานเดียวกันเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วที่สำคัญนะ มันก็เหมือนกับเขาก็หันหลังให้กับสิ่งที่เขารักมากๆเหมือนกันนะ คือพลังงานบีบอกเลยนะว่าเหมือนกันจริงๆค่ะ จนแบบว่าจะเป็นพลังงานเดียวกันแล้วจริงๆนั้นเนี่ย นะ ฝั่งเขาเป็นเหมือนกับคุณเลยอะ เขากำลังละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่เขาพยายามมามากๆเลยนะคะ เขาก็รู้สึกว่าพยายามแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะนะ ต่อให้จะรู้สึกว่า อยากจะไปต่อหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จกับสิ่งสิ่งนี้เนี่ย แต่ดูแล้วมันมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยนะคะ รู้สึกว่ามันไม่มีความสุข รู้สึกว่ามันมีแต่ความทุกข์ มันไม่น่าจะสมหวังได้แล้วอะไรแบบนี้นะ เขาก็เลยอยากที่จะไปแสวงหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองเหมือนกันนะคะ เนี่ยพลังงานเหมือนกันกับคุณเลยนะ บีก็ไม่อยากอ่านซ้ำนะ แต่พลังงานออกมาแบบนี้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะ บีก็มองว่าในตอนนี้เขาเองก็กำลัง อยากที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะคะแล้วมาดูซิว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้เป็นอย่างไรนะ และความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ในตอนนี้เป็นแบบไหนนะ บีจะใช้ไพ่ Oracle นะคะ แต่พลังงานไม่ต่างกันเลยนะ เหมือนกับลอกกันมาเลยนะคะเนี่ย หรือคุณทั้งสองคนอยู่ราศีเดียวกันหรือเปล่า แล้วมีราศีที่ขึ้นมาก็เป็นราศีเมถุนนะนะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะนะ บีอยากจะบอกว่าคุณน่ะรักเขานะ แล้วก็รักเขาด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆอะ รักเขาแบบว่าก็ไม่ได้หวังอะไรมาตอบแทนหรอก แต่แค่อยากได้รักดีๆกลับมาเท่านั้นเองอะ เพราะมันเป็นตาชั่งขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ คุณก็แค่ต้องการให้เขาอะมอบความรู้สึกดีๆ เหมือนกับที่คุณให้เขาไปอะกลับมาหาคุณเท่านั้นเอง แล้วก็อยากที่จะอยู่กับเขาแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อยากจะให้เป็นความถูกต้อง อยากจะให้เป็นความชัดเจนนะคะ อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันหมุนวนเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาตินะคะ เหมือนกับว่าอยากที่จะแบบโตไปด้วยกันน่ะ เหมือนอยากที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขา บีต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ใจมากๆจริงๆนะคะ แต่คุณก็ต้องการให้เขาสนใจคุณน่ะ เนาะ เหมือนว่าเขาเองไม่ค่อยสนใจคุณนั้นเนี่ย คุณก็เลยต้องการที่จะให้เขาสนใจนะคะ มอบความรักให้กับคุณ แต่คุณเองนะสนใจเขามากเลยค่ะ แล้วคุณก็ยังมั่นคงต่อเขาน่ะ เขายังคือความมั่นคงในใจของคุณนะคะ ยังคือสิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่า มันสามารถที่จะเป็นไปได้จริงๆนะคะ ความรู้สึกของคุณไม่เคยเปลี่ยนไปเลย วันแรกคุณรู้สึกกับเขายังไง วันนี้คุณก็ยังรู้สึกแบบนั้น คุณยังหวังนะคะ ให้เขาแบบ กลับมาหาคุณน่ะ ในความรู้สึกของคุณนะ สำหรับหัวข้อของเราในวันนี้คือเขากลับมาแล้วนะคะ แล้วเขาก็ขอโอกาสกับคุณเนาะ เราไปดูซิว่าฝั่งเขาล่ะคะ มีความรู้สึกกับคุณอย่างไรในตอนนี้นะ สำหรับบางคู่อะค่ะ คุณอาจจะแต่งงานกันแล้วก็ได้นะ มีความถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ฝั่งเขาก็มีไพ่ของครอบครัวนะคะ คุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะ อาจจะมีบุตรด้วยกันแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะ บีต้องบอกว่าเขาก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมในที่นี้เนี่ย ความรู้สึกรักอะค่ะ เหมือนเดิม ความรู้สึกชอบอะค่ะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกเหมือนกับเป็นกำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณที่มันเปลี่ยนไปก็คือ ความกังวลของเขา นะคะ ความกังวล สับสนในใจนะคะ ไม่รู้ว่าคุณน่ะจะให้โอกาสเขาไหม เพราะในภาพนี้เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่แต่งตัวดี ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานโอเคนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งต่างๆรอบตัวของเขาอะดูแล้วมันจะดีใช่ไหม แต่เขาเหมือนกับว่า ก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาคิดว่าเขามีโอกาสน้อยที่จะกลับมาหาคุณนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เขากลับมาหาคุณแล้ว แต่เขาก็ยังมีความกังวลแล้วก็สับสนกลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาส เพราะความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะ ไพ่ทั้งสองใบที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่กำลัง มีเรื่องกังวลใจมากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ขาดความมั่นใจในตัวของตัวเองมากๆจริงๆค่ะ แต่ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณบีก็ต้องบอกว่าเขายังมองว่าคุณคือครอบครัวของเขา เขายังมองว่าคุณยังคือคนคนนั้น นะคะ เพราะการที่เขากลับมา เขายังต้องการที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันกับคุณ บีมองว่าเป็นแบบนี้ แล้วความรู้สึกอะค่ะ ก็ยังคงชัดเจนอยู่ในใจจริงๆนะคะ เขาต้องการให้เกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นน่ะ ทั้งคุณแล้วก็เขาอะค่ะ ที่จริงแล้วน่ะ มันมีความมั่นคงในใจให้กันและกันอยู่เสมอเลยนะคะ ความรู้สึกตรงนี้มันไม่ได้หายไปไหนเลยจริงๆค่ะ ฝั่งคุณก็ยังมีตาชั่ง ฝั่งเขาก็ยังมีภาพของครอบครัวนะคะ ทุกอย่างค่ะยังอยู่ ความรู้สึกเหมือนกันนะคะ ต่างกันตรงแค่คุณน่ะ ไม่มีความกังวลใจอะไรเลย คุณนะไม่มีความกังวลใจอะไรเลย ความกังวลใจของคุณหนึ่งเดียวก็คือว่าต้องการให้เขาอะมอบรักดีๆให้กับคุณเท่านั้น นี่คือความกังวลใจหนึ่งเดียวของคุณนะ แต่ฝั่งเขานี่คือ โอ้ย มันเหมือนกับว่าตอนนี้นะพายุเมฆฝนมันแบบกระหน่ำมากๆในใจของเขาเลยนะคะ เพราะเขาเดาคุณไม่ออกว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขากันแน่นะคะ เพราะเหมือนกับว่า เขากลับมาขอโอกาสกับคุณแล้วเนี่ย บีไม่รู้นะว่าคุณตอบรับไปแล้วหรือยัง บางคนตอบรับไปแล้ว บางคนก็ยังกล้าๆกลัวๆ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน่ะ มันก็เหมือนกับว่าเขาก็กังวลเหมือนกัน กลัวว่าคุณจะไม่โอเคกับเขานะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ หรือในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะ โอเค ราชาถือเหรียญนะคะ เก้าไม้ แต่มันเป็นปัญหาที่มันสะสมมากเลยเนาะ ระหว่างคุณทั้งสองคนเนี่ย มีคนเจ้าชู้ เขาเจ้าชู้ใช่ไหม แล้วเขาก็ปากแข็งกับคุณด้วยใช่ไหมคะ โอเค อันเนี้ยเป็นเรื่องในอดีตทั้งหมดเลยนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ จากที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ จากไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมาเนี่ย บีต้องบอกว่า โห ครบสูตรมากๆเลยค่ะ เจ้าชู้หนีปัญหานะคะ ไม่เคยแก้ปัญหาเลย ไม่เคยปรับปรุงตัวเองเลยนะคะ พูดจาก็ไม่ดีด้วยนะ ละเลยความรู้สึกแบบสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามอะค่ะ เหมือนกับคนคนนี้เขาไม่คิดที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงตัวเองเลยนะคะ เหมือนกับว่าชอบลอยตัวอยู่เหนือปัญหา ชอบทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณก็พยายามเพียงแค่คนเดียวจริงๆในความสัมพันธ์เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องอื่นๆ ยกเว้นคุณ ไพ่เขาขึ้นมาแบบครบเลยนะคะ ทั้งเย็นชาด้วย ไม่ใส่ใจด้วยนะคะ พูดอะไรมาก็ทำให้ทิ่มแทงหัวใจนะ เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า ไม่แสดงความรู้สึกอะไรมาให้กับคุณเลย เพราะฉะนั้นนะบีมองว่าพลังงานตรงนี้ที่ขึ้นมาน่ะ ตรงกับของคุณเลยนะคะ ที่คุณต้องการแค่รักดีๆจากเขาเท่านั้นเองอะนะ แต่เขาเองก็ทำตัวไม่น่ารักใช่ไหมคะ ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณพยายามเพียงแค่คนเดียวในความสัมพันธ์ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็แปรเปลี่ยนไปหมดเนาะ เพราะว่าบางคนก็คือมีการดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาจริงๆนะ แต่บางคนก็ไม่ได้มีคนอื่นเข้ามา ไม่ได้มีมือที่3 แต่นะคะสิ่งต่างๆที่เข้ามาน่ะทำให้คุณทั้งสองคนเปลี่ยนแปลงไปก็คือปัญหาในเรื่องของการงานการเงินระยะทาง อันนี้ก็เป็นปัญหา นะคะที่3ที่เข้ามาได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแยกกันนะคะ มี2กรณีนะ กรณีที่1การมีความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ เพราะว่าไพ่ฝั่งเขามันมี The Lover ขึ้นมานะคะ กรณีที่2ก็คือการงานการเงินระยะทางอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือละเลยความรู้สึกกันมากๆจริงๆนะคะ แทบจะไม่ได้ดูแลกันและกันเลย มีเพียงแค่ ฝั่งคุณฝั่งเดียวอะค่ะ ที่ดูแลเอาใจใส่เขา บีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เรามาเข้าหัวข้อของเรากันนะคะว่าการที่เขากลับมาขอโอกาสกับคุณในครั้งนี้อะค่ะ มันจะดีไหมนะคะ The Sun The Sun ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ดีสิคะ แต่คุณก็ยังชั่งใจอยู่ใช่ไหมล่ะ กลัวว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจอีกใช่ไหมล่ะคะ คุณยังไม่เชื่อใจเขานั่นเองล่ะนะ แต่การที่เขากลับมาในครั้งนี้น่ะ เพราะเขากลัวว่าจะเสียคุณไปจริงๆนะ เขาก็เลยรีบกลับมาหาคุณนะคะ เพราะบีมองว่าเขาคิดได้แล้ว เขารู้แล้วนะคะว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรใช่นะคะ หรือว่าอะไรที่เขาควรทำ เขาเหมือนรู้หัวใจตัวเองแล้วนะ จากสถานการณ์ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เพราะมันมีไพ่เดอะซันขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายก็เป็น7ไม้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังปฏิเสธอะ แต่บีมองว่าเขาก็ยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ ถึงแม้ว่าเขากลับมาหาคุณนะคะ ในครั้งแรกคุณจะยังไม่ได้โอเคกับเขา แต่บีมองว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาคุณอีก เพราะถึงแม้ว่าคุณจะปฏิเสธ แต่ว่าเขาเองนะคะ ยังมีความรู้สึกว่ายังไงเขาก็จะต้องขอโอกาสจากคุณให้ได้ ยังไงเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับคุณได้เห็น ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรกับเขาก็ตามนะคะ เขามีความคิดแบบนี้นะ แล้วสำหรับบางคนเนาะที่เป็นครอบครัวกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ บีมองว่าเขาจะทำทุกวิถีทางจริงๆ เพราะเขาอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวกัน แต่บีมองว่าคุณมีสถานะให้กันแล้วนะคะ รู้แล้วล่ะว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ในสถานะอะไรกันนะคะ เพราะจากที่บีเห็นตรงนี้ต้องบอกว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้คือเขาตั้งใจนะคะ ที่จะกลับมาแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างให้มันดีขึ้น เพราะเขาไม่ต้องการที่จะเสียคุณไปนะ อัศวินถือถ้วย 3ไม้นะคะ ราชาถือถ้วย เด็กถือดาบ 5ไม้ จริงๆค่ะ การกลับมาของเขาในครั้งนี้นะคะ สถานการณ์ต่างๆนะคะ ในอนาคตความรักของคุณ มันจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะคะ แต่ว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะ จากเมื่อก่อนเนี้ยนะคะ คุณหวังว่าเขาจะมอบความรักดีๆให้กับคุณ กลับมาในครั้งนี้ละค่ะ เขาจะมอบความรักดีๆให้กับคุณจริงๆนะคะ แล้วก็สถานการณ์มันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ คุณทั้งสองคนนะคะ ยังมีความเป็นอนาคตของกันและกัน อยู่ในความสัมพันธ์นี้ ยังมีความเป็นครอบครัวกัน ถ้าใครเป็นครอบครัวแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์กันไปในระยะไกลๆจนกลายเป็นครอบครัวกันในอนาคตได้นะคะ เพราะการกลับมาในครั้งนี้ก็เหมือนกับการเรียนรู้กันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ทำความเข้าใจกันและกันใหม่ บีมองว่าเป็นแบบนี้ ถึงแม้ว่า จะยังไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ทั้งหมด นะคะ มันอาจจะแบบได้สัก 50-60% มันยังไม่เต็มร้อย แต่ในอนาคตอะบีมองว่าจะสามารถเติมเต็มซึ่งกันและกันได้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าเขาเองก็คือตั้งใจแล้วจริงๆนะ Temperance เขาตั้งใจจริงๆนะคะ ถ้าคุณอยู่ไกลกันนะ บีว่าเขาจะ ย้ายเข้ามาอยู่ใกล้กับคุณอะ เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะดูแลคุณแล้วอะค่ะสำหรับใครที่เป็นครอบครัวกันเราต้องห่างไกลกันเพราะเรื่องของการงานการเงินแบบนี้นะ เขาก็อยากที่จะมาอยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวน่ะบีก็มองว่ามีเกณฑ์การเดินทางที่จะได้เจอกัน เพราะสิ่งที่เขาคิดนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยในอนาคตอะ ทุกอย่างค่ะจะ เปลี่ยนแปลงดีขึ้น คุณและเขาจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะค่อยๆดำเนินไปนะคะ สถานการณ์ความไม่เข้าใจกันระหว่างคุณทั้งสองคน จะคลี่คลาย คุณทั้งสองคนจะเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆค่ะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆใช่ไหม มีปัญหาที่จริงแล้วน่ะก็ยอมกันได้แต่ว่าเขาเองไม่ยอมให้กับคุณใช่ไหมคะ แต่ว่าในตอนนี้นะคะ เมื่อเขากลับมาในครั้งนี้เนี่ย เขาจะยอมให้กับคุณ นะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี้ยบีต้องบอกนะว่าคุณต้องเริ่มกันใหม่จริงๆค่ะ เพราะสำหรับใครอะ ที่จบกันไปในวันนั้นอะเพราะปัญหามือที่สามอะ การที่จะมาเริ่มต้นกันน่ะบีก็เข้าใจนะว่ามันยาก แต่การที่คุณยังรอเขาอะก็แสดงว่าคุณอะรักเขามาก คุณก็เลยต้องการที่จะให้โอกาสเขานะคะ เพราะบีมองว่าการที่ถูกนอกใจอะมันเป็นอะไรที่เราอะลืมยากจริงๆ แต่คุณเองนะบีมองว่าคุณอะพร้อมที่จะให้อภัยเขา พร้อมที่จะให้โอกาสเขา ถ้านี่เป็นพลังงานของคุณนะคะบีมองว่าคุณเป็นแบบนี้ เพราะบีมองว่าคุณและเขาต้องเริ่มต้นกันใหม่ สร้างความเชื่อใจ ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะยากสักแค่ไหนก็ตามอ่ะบีมองว่าเขาจะทำเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กับคุณ นะคะ เพื่อที่คุณเองจะได้สบายใจด้วยบีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาจะตั้งใจจริงๆนะคะ ที่จะทำให้คุณน่ะ ยอมรับ ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าการที่เรารอใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็มีเหตุผลของเราใช่ไหมคะ แล้วบีก็เชื่อว่าการที่คุณยังรอเขาคือคุณเองก็ยังอยากที่จะให้โอกาสเขา เพราะว่าทุกอย่างค่ะในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังคลุมเครือนะ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่คุณทั้งสองคนนะคะ ก็เลือกที่จะมองตามหลักความเป็นจริงเนาะ เลือกที่จะมองว่าสถานการณ์ระหว่างเราเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะไปกันได้จริงๆไหมนะคะ แล้วถ้าหากว่าเราจะเริ่มต้นกันใหม่ล่ะ เราจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยก็เหมือนกับต้องแบบเริ่มจากศูนย์ด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้น่ะจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนเข้าใจกันและกันได้มากๆจริงๆหลังจากนี้นะคะ เริ่มจากศูนย์จริงๆนะ เพราะว่า The Fool ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เริ่มต้นกันด้วยความเข้าใจกัน เริ่มต้นกันด้วยความปรารถนาดีต่อกันจริงๆ เราก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตจะสามารถเปลี่ยนแปลงดีขึ้นได้ตามลำดับนะคะ เขาเองการกลับมาในครั้งนี้คือเขาหวังมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณไปจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะให้เขาพิสูจน์ตัวเองแบบไหนก็ตาม บีมองว่าเขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้กับคุณได้เห็น นะคะ เพราะเขาเองก็ ไม่อยากให้เป็นแบบนี้อ่ะ เขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต เขาต้องการให้ได้กลับมาเป็นครอบครัว เขาต้องการให้ได้กลับมาเป็นความมั่นคงให้กันและกัน นะคะ ในความรักอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามเนาะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ใช่ปัญหาของมือที่3 แต่เป็นปัญหาเรื่องของการงานนะคะ การเงิน ระยะทาง ครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่บางคนก็เป็นปัญหามือที่3จริงๆ เพราะฉะนั้นคุณก็ลองดูนะว่าของคุณน่ะเป็นกรณีไหนนะคะ แต่ไม่ว่าจะกรณีไหนๆก็ตาม ถ้าหน้าไพ่ตรงนี้ตรงกับคุณ บีก็อยากจะบอกว่าการกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งของคนเก่าของคุณคนนี้ เขาตั้งใจที่จะพิสูจน์ตัวเองให้กับคุณได้เห็นค่ะ แล้วบีก็มองว่า กว่าคุณจะสามารถเชื่อใจเขาแบบสนิทใจอีกครั้งหนึ่งน่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นกันตั้งแต่ศูนย์ด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะ มันไม่ง่ายสำหรับการเชื่อใจถ้าใครที่มีปัญหาของมือที่3เนาะ มันก็ไม่ง่าย แต่บีเชื่อว่าถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริงๆ คุณจะสามารถทำให้ทุกอย่างในความสัมพันธ์มันกลับมามั่นคงได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วการที่คุณยังรอเขาบีก็มองว่าคุณรักเขานะคะ แล้วการที่เขากลับมา เราต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ทำทุกอย่างให้กับคุณได้ เชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งบีก็มองว่าเขาก็รักคุณจริงๆ เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวบีจะเปิดไพ่ข้อความให้นะ สัก10ใบเนาะ เอาจากสำรับสีม่วงก็แล้วกันนะคะ ได้ยินเสียงหัวใจของฉันไหม มันกำลังบอกว่ารักเธอ ใจเย็นๆนะคะ ที่จริงแล้วใส่ใจแต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เฉยเมยของฉัน ที่จริงแล้วเขาใส่ใจคุณนะคะ แต่ก็ทำเป็นแบบเฉยๆใส่คุณนะ ห่างกันแค่กายแต่ใจอยู่ใกล้เธอ เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดีนะคะ อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกัน ไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไป ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ทรมานจากความห่างเหินและเย็นชา ฉันมั่นใจในตัวเธอเสมอ อีกใบหนึ่งก็แล้วกันเนาะ อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันเธอคงเข้าใจ โอเค แล้วก็เอาเป็นข้อความจากจักรวาลก็แล้วกันนะคะ ข้อความนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ อาจจะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณก็ได้นะคะ ถ้าฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไปปรับใช้ได้เลยนะจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เธอทำดีที่สุดแล้ว ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังซะ ทำไปเถอะ เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่บ้างนะคะ เธอมีทางเลือกเสมอ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ หัดขอความช่วยเหลือบ้าง อีก2ใบนะ อย่ารบกวนบทเรียนอันแสนจะมีค่าเด็ดขาด ใบสุดท้ายนะคะ อย่าตำหนิใครเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นธาตุอะมาครบทั้ง4ธาตุนะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟมาครบนะคะ ส่วนราศีเมถุนค่ะ ราศีธนูนะคะ มี2ราศีเองค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบีดูให้ดีๆก่อนนะ ราศีมีนอีกราศีหนึ่งนะคะ มี3ราศีนะ โอเค มีราศีเมถุน ราศีธนู และราศีมีนนะคะ 3ราศีนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ บีก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ